เผยผลทดสอบ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE อีกโมเดล ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง มีข้อมูลเผยออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE โดยคาดว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนเรือธงราคาประหยัดรุ่นใหม่ของทาง Samsung ที่จะเปิดตัวปลายปีนี้ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้มีข้อมูลมาพอสมควรแล้วนะครับว่ารุ่นนี้จะใช้ชิปเซ็ต Exynos สองพันสองร้อย ตัวเดียวกันกับ เอส ยี่สิบสอง Series เวอร์ชันยุโรป แต่แล้ววันนี้ครับก็มีผลทดสอบใหม่ของรุ่น Snapdragon หลุดออกมาเพิ่มเติมครับ โดยก่อนหน้านี้ Galaxy เอส ยี่สิบสาม FE ที่ถูกทดสอบจะใช้รหัสโมเดลว่า เอส เอ็ม เอส เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง บี ซึ่งรุ่นนั้นจะใช้ชิปเซ็ต Exynos สองพันสองร้อย แน่แล้วครับ แต่รุ่นที่เพิ่งถูกทดสอบรุ่นใหม่นี้ มีรหัสโมเดลที่ต่างออกไปเป็น เอส เอ็ม เอส เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ยู หนึ่ง จากข้อมูลของ Geekbench รุ่นนี้จะใช้ชิปประมวลผล Octa-Core ความเร็วสูงสุด สาม กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู เป็น Adreno เจ็ดสามศูนย์ หรือก็คือ Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง นั่นเองครับ นอกจากนี้เครื่องที่ใช้ทดสอบยังให้แรมมาที่ แปด กิก รันบนระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม ซึ่งผลทดสอบก็ออกมาสูงตามนี้เลยครับ ทำคะแนนแบบ Single Core ได้ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คะแนน และทำคะแนนแบบ Multi Core ได้ที่ สามพันเจ็ดร้อยสิบแปด คะแนน จากรายงานคาดว่า Galaxy เอส ยี่สิบสาม FE รุ่นโมเดล เอส เอ็ม เอส เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ยู หนึ่ง ชิปประมวลผล Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง อาจจะวางจำหน่ายที่ประเทศสหรัฐอเมริกาและบางประเทศเท่านั้นครับ ส่วนรุ่นโมเดล เอส เอ็ม เอส เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง บี หรือชิปเซ็ต Exynos สองพันสองร้อย ก็จะวางจำหน่ายด้วยในบางประเทศครับ